สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปที่ซาอุดิอาระเบียกันบ้าง ล่าสุดนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบีย เพื่อฟื้นฟูมิตรภาพความสัมพันธ์ของสองชาติ หลังตัดขาดกันมานานกว่า สามสิบ ปี โดยมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างสมเกียรติ ทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันความตั้งใจร่วมกัน ในการสะสางประเด็นที่คั่งค้างทั้งหมดและปรับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นปกติ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลสำคัญอาทินายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ออกเดินทางไปยังกรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ในโอกาสเดินทางเยือน ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นกรุงริยาด เท่ากับเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงกรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นกรุงริยาด เท่ากับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ พร้อมเข้าเฝ้าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แห่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือข้อราชการ ณ สำนักพระราชวังซาอุดิอาระเบีย พระราชวังอันยามามะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงผลการหารือ สรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือน ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย อย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัด บินซัลมาน บินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาล ระหว่างสองประเทศครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปี ซึ่งมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียส่งให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างสมเกียรติ โดยทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันความตั้งใจร่วมกัน ในการสะสางประเด็นที่คั่งค้างทั้งหมด ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบีย และปรับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นปกติ รวมทั้งยังได้ย้ำความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรของสองราชอาณาจักร และการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบีย นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไทยให้ความสำคัญสูงสุดกับความสัมพันธ์ฉันมิตรกับซาอุดีอาระเบีย และแสดงความเสียใจยิ่งต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยืนยันว่าไทยได้พยายามอย่างที่สุดแล้วในการสะสางกรณีต่างๆ และหากมีหลักฐานใหม่ ก็พร้อมที่จะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยพิจารณา นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังได้ยืนยันความมุ่งมั่นในการดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อดูแลความปลอดภัยของคนชาติของกันและกันในแต่ละประเทศ ทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นในภูมิภาคและระหว่างประเทศต่างๆ และได้หารือถึงแนวทางในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีในทุกสาขา และยังเห็นพ้องที่จะเพิ่มการมีปฏิสัมพันธ์และการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของแต่ละฝ่ายเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองราชอาณาจักร ไทยและซาอุดิอาระเบียคำนึงถึงจิตวิญญาณของความร่วมมือและความตั้งใจร่วมกันเพื่อฟื้นฟูมิตรภาพและความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสองราชอาณาจักรและประชาชนภายใต้การนำและพระราชวิสัยทัศน์อันเข้มแข็งของสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุดและมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกันให้ปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันให้เป็นปกติอย่างสมบูรณ์ ความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากความพยายามในหลายระดับของทั้งสองฝ่ายที่มีมาอย่างยาวนานเพื่อฟื้นความไว้เนื้อเชื่อใจและความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างกัน นอกจากนี้ยังเห็นพ้องกับขั้นตอนสำคัญต่างๆที่จะดำเนินการเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคีซึ่งรวมถึงการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำเมืองหลวงของทั้งสองประเทศในอนาคตอันใกล้และการจัดตั้งกลไกการปรึกษาหารือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีและการติดต่อประสานงานอย่างเต็มที่ที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงหลายเดือนหน้าเพื่อหารือความร่วมมือทวิภาคีในสาขายุทธศาสตร์ที่สำคัญ ทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางในการส่งเสริม และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสองราชอาณาจักร โดยการแสวงหาโอกาสในด้านการลงทุนและอื่นๆ ในบริบทของวิสัยทัศน์คศ สองพันสามสิบ ของซาอุดิอาระเบีย และวาระการพัฒนาแห่งชาติของไทย อย่างนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว และเห็นพ้องที่จะแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆ อาทิพลังงานทดแทน สิ่งแวดล้อม การนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนา และความมั่นคงทางไซเบอร์ นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชน ซึ่งจะเป็นรากฐานสำหรับความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโต ระหว่างทั้งสองราชอาณาจักร รวมทั้งการส่งเสริมการสนทนาแลกเปลี่ยน ระหว่างศาสนาและพหุวัฒนธรรม ไทยและซาอุดิอาระเบียเห็นพ้องที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในองค์การและเวทีระหว่างประเทศ และเน้นย้ำความสำคัญของการยึดมั่นของทุกประเทศต่อกฎบัตรสหประชาชาติ บรรทัดฐานระหว่างประเทศ รวมถึงหลักการการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี การเคารพในบูรณภาพแห่งดินแดน และอธิปไตย การไม่แทรกแซงกิจการภายใน และการระงับข้อขัดแย้งโดยสันติวิธี พร้อมอย่างยินดีกับบทบาทที่สร้างสรรค์ของกันและกันในแต่ละภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทที่สำคัญของไทยในอาเซียน และบทบาทการนำของซาอุดิอาระเบีย ในการธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ ความมั่นคง และการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นายกรัฐมนตรีได้แสดงความยินดีกับซาอุดิอาระเบียสำหรับความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพ และการจัดการประชุมผู้นำกลุ่ม จี ยี่สิบ ซึ่งได้ส่งผลเชิงบวกในหลายด้าน เช่น เศรษฐกิจ การพัฒนาสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข พลังงานเป็นต้น ซึ่งมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ทรงแสดงความมั่นใจว่าการเป็นเจ้าภาพกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก และการประชุมกรอบความร่วมมือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจหรือบิมสเต็ก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของไทยจะประสบความเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเติบโตที่ยั่งยืนสมดุลและมีส่วนร่วมของเศรษฐกิจของภูมิภาคและของโลกในยุคหลังโรคโควิด สิบเก้า ไทยยินดีกับข้อริเริ่มซาอุดิอาระเบียสีเขียวและตะวันออกกลางสีเขียวที่ริเริ่มโดยมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย รวมถึงชื่นชมบทบาทนำของซาอุดิอาระเบียในประเด็นระหว่างประเทศ ซึ่งรวมถึงการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบเชิงบวกต่อภูมิภาคและประชาชน มกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ทรงชื่นชมนโยบาย บี ซี จี ของไทย ซึ่งมุ่งส่งเสริมการใช้ทรัพยากร ประสิทธิภาพ เปลี่ยนแปลงขยะให้กลายเป็นความมั่งคั่ง ฟื้นคืนความหลากหลายทางชีวภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบิน อับดุลอาซิซ อัลซาอุด และมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่ทั้งสองพระองค์ ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์ และขออวยพรให้ประชาชนชาวซาอุดีอาระเบีย มีความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ด้านมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์และทรงพระเจริญ และทรงอำนวยพรให้นายกรัฐมนตรีมีสุขภาพดีประสบความสุขสวัสดี และทรงอำนวยพรให้ประชาชนชาวไทยมีความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือข้อราชการ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แห่งซาอุดิอาระเบีย พระราชทานอาหารเลี้ยงกลางวัน เพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรี ณ พระราชวังอันยามามะ ครับก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุ ทั้งสองชาติต่างมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค และทั้งสองภูมิภาคต่างมีความมั่งคั่ง หากร่วมมือกันได้ ก็จะยิ่งเพิ่มความมั่งคั่ง สร้างประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองประเทศ เรื่องที่ผ่านมา สามสิบ ปี ก็ยากที่จะแก้ไขกลับคืนมาได้ แต่ให้ใช้เป็นบทเรียนและระมัดระวัง อย่าให้เกิดขึ้นอีกครับ